เวลาเป็นสิวทีนึงนะคะ เบื่อมาก ทั้งรอยแดงรอยดำ เพ้อใจแกะตลอดเลย ลามจาก 1 เม็ดกลายไปเป็น 2 เม็ด ยิ่งปกปิด ยิ่งสะสม หมักหมม ต้องรีบจัดการด่วน ไอเทมแปะสิวจึงบังเกิดจ้า ต้องบอกว่าลองมาหลายยี่ห้อมากเลยนะ ไม่ชอบเลยที่มันจะมีแบบปลิ้นๆอ่ะ แล้วสีก็ออกเหลืองๆ เวลาที่แปะไปนะ แต่งหน้าทับเข้าไป ยิ่งดึงดูดสายตายิ่งดูเด่นไม่เนียนเลย แต่เหมือนฟ้าได้ยินปัญหาของฉัน จัดแผ่นแปะสิวมาแบบว่าเรียกว่าตอบโจทย์ทุกสิ่งอย่างเลย น้องคือ Nexcare คือกว่าจะมาเจอตัวนี้เนี่ยต้องขอบอกว่าหน้าพังไปหลายรอบเลยนะ ตัวนี้เนี่ยใช้ง่ายมากเลย คือลักษณะเขาจะเป็นแบบ easy pick อะค่ะ ก็คือแกะง่ายมากเนี่ย แกะแบบนี้ได้เลย เพราะฉะนั้นมือเราเนี่ยก็จะไม่สัมผัสกับแผ่นแปะสิวเลยทำให้เรียกว่าลดอาการติดเชื้อ แล้วเขาก็เป็นลักษณะแบบ dome shape ก็คือขอบบางแนบสนิทไปกับผิวแบบนี้เลยค่ะ เนี่ย แล้วจากนั้นเราก็แบบแต่งหน้าทับได้เลย แล้วก็เนียนมากๆนะคะ เห็นไหมว่าเราไม่ค่อยเห็นเลยนะคะ อันนี้กลบดีๆก็คือเนียนมาก เป๊ะมาก
เนียนสุดๆ แต่งหน้าทับได้ ไม่โป๊ะแน่นอนค่ะ
อันนี้เนี่ยถือเป็นไอเทมเด็ดจากเกาหลีเลยนะ เขาได้รับรางวัล Glow Prix ด้วย ขายดีมากๆเลย ใช้ง่ายมากเลยนะคะ เวลาหลังล้างหน้าเนี่ยก็แปะไปเลยนะ ซึ่ง 1 แผ่นเนี่ยต้องเปลี่ยนทุกๆ 12 ชั่วโมง กล่องนี้เนี่ยจะมี 6 แผ่นนะคะ เรียกว่า 6 เม็ดเนาะ แล้วก็ถ้าเป็นในส่วนของ 12 เม็ดกับ 24 เม็ดอะเขาก็มีขายเหมือนกันค่ะ คือตัวนี้เนี่ยถ้าเทียบกับ 3M Nexcare รุ่นเก่าอ่ะ รุ่นนี้ก็ถือว่าบางกว่าเยอะเลยนะคะ หรือว่าถ้าเทียบกับ Derma Angel อะรุ่นนั้นก็คิดว่า ยุ่งยากไปนิดนึงต้องแบบแยกเช้าแยกค่ำอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเรียกว่าจบเลยไม่ต้องแยกอะไรแล้ว ชอบค่ะ